ในคลิปที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เรื่องคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการเทรดไปแล้วนะครับในคลิปนี้เนื้อหาทั้งหมดจะพูดถึง เเรื่องการหา เทรนไลน์นะครับการตี เทรนไลน์ การหาแนวรับแนวต้านนะครับซึ่งเป็นการ เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเริ่มที่จะเจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับเราไปเรียนรู้เนื้อหาในบทนี้กันได้เลยครับ เทรนไลน์คืออะไรนะครับ คำคำนี้นะฮะ เทรนไลน์นะครับเทรนก็แปลตามตัวได้เลยนะครับคือ แนวโน้มนะครับ ส่วนไลน์ก็แปลว่าเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทั้งสองคำนี้นะครับรวมกันมันก็เลยแปลว่า เส้น แนวโน้ม นะครับ ซึ่ง ทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องรู้ว่า เส้นแนวโน้มคืออะไรนะครับในการเทรดเนี่ยนะครับ แนวโน้มของกราฟราคามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามรูปแบบนะครับแบบแรกคือ แนวโน้ม ขาขึ้นนะครับแนวโน้มขาขึ้นก็ อันนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อันที่สองเป็นแนวโน้ม ขาลงนะครับก็จะสวนทางกับขาขึ้นนะครับ อันที่สามเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่า แนวโน้ม เป็นลักษณะ sideway sideway ก็คือ เป็นลักษณะของกราฟราคาที่ มีการขยับออกข้างลักษณะนี้นะครับ นี่คือ แนวโน้มนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่า เทรนไลน์คือแนวโน้มนะครับทำไมเราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าแนวโน้มคืออะไร นะครับเพราะว่าในการซื้อขายนะครับเรา จะทำการซื้อขายตามแนวโน้มนะครับถ้า เป็น กราฟขาขึ้นเราก็ จะเล่นโฟกัสไปที่ ฝั่ง buy นะครับมากกว่าฝั่ง sell แน่นอนนะครับแต่คำถามคือเราจะ buy ตรงไหนนะครับเราจะซื้อที่ราคาไหนนั่นคือคำถามนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องมีการ รู้ วิธีการตี เทรนไลน์ นะครับ วิธีการตี เทรนด์ไลน์ นะครับเราจะใช้เส้นเส้นเอียงตัวนี้นะครับ หลังจากที่คลิกเส้นมาแล้วก็ทำการคลิกค้างแล้วลากได้เลยนะครับ ทำการคลิกค้างแล้วก็ลากได้เลย ลากตรงไหนก็ได้ครับลากก่อนลากให้เป็นเส้นก่อน หลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกที่เส้นแล้วค่อยจับ เส้นไปวาง นะครับค่อยจับเส้นไปวาง ให้ได้ตามจุดที่ เราต้องการเสร็จแล้วก็ปล่อย นะครับ ทีนี้ แนว เส้น trend line นะครับ เส้น trend line เนี่ยจะมีสองแบบนะครับ แบบแรกคืออาจจะมี เส้น trend line แบบที่หนึ่งนะครับก็คือ trend line แบบเส้นเดียวนะครับ นะครับเส้นเดียวก็คือแบบนี้ นะครับแบบนี้ อันที่สองคือ trend line แบบสองเส้น นะครับแบบสองเส้นจะเป็นยังไง แบบสองเส้นก็คือเราทำการ เพิ่มเส้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับวิธีการเพิ่มเส้นให้ขนานกันก็คือทำการ double click ที่เส้นแรกที่เราสร้างนะครับ หลังจากนั้นก็คลิก กด Ctrl แช่ไว้แล้วก็ลากอีกเส้นหนึ่งมานะครับ ลากอีกเส้นหนึ่งมาก็ เมื่อได้ตำแหน่งที่ เราต้องการแล้วก็ปล่อยนะครับก็จะเกิดเป็น trend line สองเส้นนะครับ แต่ว่า บางคนนะฮะ บางคนเนี่ยก็จะใช้ เพื่อความละเอียดนะครับเพื่อความละเอียดก็จะมี trend line แบบสามเส้น ก็ได้นะครับก็เราทำการ Copy เพิ่มมาอีกหนึ่งเส้น นะครับมาแบ่งครึ่ง บริเวณนี้นะครับแต่ว่าในคอร์สนี้ผมจะพูดถึง trend line ที่เป็นสองเส้นนะครับก็คือลักษณะแบบนี้ นะครับ trend line แบบนี้นะครับตรงกลาง เมื่อมีการขีด ตีเป็นเส้น trend line แล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าบริเวณนี้นะครับบริเวณข้างใน ตรงนี้ก็คือเป็นกรอบราคาของการ เป็นการวิ่งเป็นเป็นกรอบของการวิ่งของราคา นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราตี trend line เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าแนวโน้มของราคาเนี่ยมันไปในทิศทางไหนนะครับอย่างเช่นในภาพอยู่ตอนนี้นะครับเป็น แนวโน้มขา buy เราก็จะโฟกัสไปที่ฝั่ง buy นะครับ หลักการของการตี trend line นะครับก็คือว่าเราทำการลากเส้น ให้มีจุดที่ราคานะครับก็คือกราฟนะครับสัมผัสเส้นที่เราตีอย่างน้อย นะครับอย่างน้อยสองจุด นะครับ อย่างน้อยสองจุดก็คือหนึ่งและก็สอง นะครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับหนึ่งตรงนี้ นะครับสองตรงนี้ ต้องให้มีจุดสัมผัสเส้นอย่างน้อยสองจุดขึ้นไปถ้าได้สามหรือสี่ยิ่งดีครับมันจะยิ่งทำให้เป็น trend line ที่มีคุณภาพแข็งแรงนะครับ เป็นเทรนที่แข็งแรง คราวนี้ เมื่อ เราได้ trend line แล้วนะครับ เราได้ เทรนไลน์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมองเห็นชัดเจนว่านี่คือ เทรนขาขึ้นนะครับ เทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสไปที่ฝั่ง buy นะครับ เราจะ buy ตรงไหนนะครับ เราจะ buy ตรง จุดที่ราคามาอยู่บริเวณเส้นนะครับ เส้นด้านเส้นเนี่ยเส้นเส้น เทรนไลน์ จะมีอยู่สองเส้นนะครับ อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่สองนะฮะ เส้น ล่างนะครับ เส้นด้านล่างก็ โดยปกติแล้วนิยมเรียกกันว่า แนวรับนะครับ ด้านบน ก็จะเรียกกันว่าแนวต้าน นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องโฟกัสฝั่ง buy นะครับ เราจะ buy ตรงไหน เราจะ buy เมื่อราคาทำการ ย่อตัวลงมาบริเวณเส้นนะครับ บริเวณเส้นที่เป็นเส้นแนวรับ เพราะฉะนั้นก็คือจุดนี้ นะครับ จุดนี้คือจุดที่เราจะทำการเข้าซื้อนะครับ เพราะนั้นจะสังเกตเห็นว่ากราฟเนี่ยก็จะวิ่งในกรอบนะครับ ย่อตัวลงมานะครับ พุ่งขึ้น แล้วก็ย่อตัวลงมาอยู่บริเวณแนวรับ เราก็ทำการเข้าบายตรงนี้ นะครับ แล้วก็ กราฟก็จะ วิ่งขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็ทำการย่อตัวลงมาบริเวณนี้ เราก็ทำการบายอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะรอบายเมื่อราคาไปชน เส้นแนวต้านนะครับ แล้วก็ทำการย่อ พักตัวลงมาบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าจุดนี้คือจุดที่สำคัญนะครับ จุดนี้คือจุดที่สำคัญ สำคัญตรงไหน เราต้อง confirm เราต้องแน่ใจก่อนว่า กราฟ จะไม่ทะลุ มานะครับ ถ้าทะลุจากเส้น แนวรับตรงนี้มา ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนเทรนนะครับ อาจจะเป็นการเรียกว่า break trend นะครับ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องรอดู confirm ตรงนี้ก่อนนะครับว่า มัน มีพฤติกรรมราคาที่ส่งผลให้ ไปต่อหรือร่วงลงมาด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดที่ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับในการ ในการเข้ามาเทรด นะครับ เป็น จริงๆแล้วนะครับ ตัว เทรนไลน์นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Custom Indicator ที่สำคัญนะครับเป็นสำคัญอันดับต้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับจะเป็น เทรดมานานแล้วหรือว่าเพิ่งจะเข้ามานะครับทุกคนยังต้องใช้ เทรนไลน์ กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น แค่ เทรนไลน์ เนี่ยก็มีความสำคัญมากนะครับและก็สามารถที่จะทำให้เรารู้จุดเข้าจุดออกได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น เทรนไลน์ อันนี้จะเป็น เทรนไลน์ ในลักษณะขาขึ้นนะครับในลักษณะขาขึ้น เพราะฉะนั้น ในเป็น เมื่อเป็นขาลงนะครับก็ มีลักษณะเดียวกันนะครับแค่มันจะตรงกันข้ามกันกับ ตัวนี้นะครับก็จะตรงกันข้ามก็จะเป็นในลักษณะของ การ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า จะมี ตัวอย่างไหมนะครับ